ได้โอเค
อ่ะถามคำแรกเลยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เอออ่ะกลับมาในรอบ
4 ปี
4 ปียังไงคะความรู้สึกไงบ้าง
เหมือนเข้าวงการใหม่เลยไหมคะ
เหมือนนี่แค่มาเจอพี่ๆนักข่าวเจนก็ตื่นเต้นแล้วค่ะเราไม่มีบรรยากาศอย่างนี้มาแบบ นานมากก็รู้สึกดีใจกับพี่ๆด้วยอะนะคะที่
เออ ค่ะ <laughs> ที่มีงานท
ใช่ที่เราแบบได้เจอกันสักทีค่ะ
ต้องรื้อฟื้นยังไงไหมคะพี่เจนคะ
ำเออ
ก็มีบ้างค่ะทำการบ้านหลายรอบอยู่แล้วก็อ่านบท
อืม
แล้วก็เขียนจดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังทำเหมือนเดิม
อืมอืม อืมอืมมันถือแบบต้องแบบเคาะสนิมใหม่ต้องแบบโอ้โหมันนั่งรื้อใหม่วิชา
เจนก็บอกพี่นายผู้กำกับนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาเวิร์กช็อปอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียกได้เลยมาประมาณเวิร์กช็อปประมาณ 2-3 รอบอะค่ะที่ผ่านมา
อ่า อ่า
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจกลับมารับเล่นละครอีกครั้งหนึ่ง
คิดถึง คิดถึงการถ่ายละครคิดถึงกองถ่ายคิดถึงบรรยากาศแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
คือพอเจนแบบเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งบรรยากาศอีกแบบหนึ่งแต่ว่าพอเรามาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบเออก็ชีวิตเจนแบบมาจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืมอืม
อยากจะกลับมารับละครแล้วก็เจอทุกๆคนนะคะ
อืม
อย่างตอนที่เลี้ยงลูกเราตั้งเป้าไหมว่าจะกลับมาตอนลูกอายุเท่าไหร่หรือว่ายังไง
อืม
ไม่เคยคิดเลย คือจริงๆมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับเรา แล้วก็ลงตัวทุกอย่าง โนล่าก็โตแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ดูสามารถที่จะแบบ ดูแลตัวเองได้บ้างมากกว่าตอนที่แบบยังไม่มีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ย เพราะเจนนี่ไม่ได้มีพี่เลี้ยงเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเจนนี่มาทำงานก็คือคุณพ่อดูแล
อืม อืมอืมแบบนี้ทุกอย่างก็คือตอนนี้ต้องให้ทางคุณพ่อ
ใช่
ดูแล
ดูแล
อืม
จริงๆเขาเข้าใจไหมเราได้เล่าให้เขาฟังว่าเราแม่จะมาทำงานแม่มาถ่ายละคร
ลูกใช่ไหมคะ ไม่เข้าใจค่ะ
เออ <laughs>
<laughs> แค่
ติดแม่ไหม
แม่ลุกไปก็คือร้องแล้ว
อืม
ทีนี้จะต้องแบ่งเวลายังไงว่าแบบอยู่ได้แค่กองแค่เวลานี้ต้อง
ติดมาก ไม่อะค่ะ ก็คือทำงานปกติ
อืมอืม
เจนนี่ว่าวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจ
อืม
เขาก็จะเห็นแม่ในทีวีแล้วก็เอ้ยแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือให้คุณพ่อแบบเป็นพ่อบ้านเต็มที่เลย
ใช่ สลับกันนะคะวันไหนที่มิกทำงานเขาก็จะอยู่กับเจน
อืมเคยมีเปิดละครเก่าๆให้น้องดูบ้างไหมคะ
ไม่เคยน้องไม่รู้เรื่องเดี๋ยวน้องแบบให้ดูเลย
เออ
<laughs> เดี๋ยวน้องงงหื
เออทำไมคุณแม่หลายคน
ใช่
ชีวิตคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
อันไหนคะ
ชีวิตคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากสนุกแล้วก็มีครบทุกรสเลยค่ะตั้งแต่ปีแรกก็คือ 3 เดือนแรกที่เจนคลอดน้องอ่ะก็คือไม่ได้นอนเลย ไม่ได้นอนเลยจริงๆนะมันเหมือนกับ เราต้องอยู่กับเขาด้วยอะค่ะแล้วเขาต้องทานนมแล้วเจนนี่แบบช่วงแรกที่แบบนมยังไม่มาก็จะแบบเครียด
อืม อืม
เพราะว่าแบบเออเราจะมีแบบนมให้ลูกทานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งละคือจริงๆเหมือนกับพอโนล่าจะแบบโตไปเรื่อยๆเรามันก็จะแบบเป็นช่วงเวลาที่ happy แล้วก็แบบอุ๊ยอันนี้ทำยังไงเป็นประสบการณ์ใหม่อะค่ะ
อืม
คิดไหมว่าเราจะขนาดนี้ได้ดูแลลูกได้มาขนาด
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นแม่ได้
แล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดมั้ยเป็นอย่างที่เราคิดมั้ย
<laughs> จริงๆไม่เป็น คือที่ผ่านมาคือเรามีหลานอย่างบรุกลินบีน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบเออรักหลานเล่นกับหลานดูแลหลานแต่พอมีลูกเป็นของตัวเองแล้ว
อืม
มันเป็นอีก feel หนึ่งเลยอะค่ะ
อืมอืม
ลูกเขาก็ฉายแววตามรอยคุณแม่เหมือน
<chuckles>
เป็นแบบเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยอะไร
เขาชอบเต้นลิซ่า <chuckles>
เออ
เออดูแววมาใช่ไหมคะ
อืมก็เด็กอะค่ะเจนนี่ว่าเหมือนกับเขาก็จะตามวัยได้ยินเพลงเขาก็อยากเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
แล้วเขาก็รักการออกกำลังกายแบบพ่อแม่ด้วยนะ
เออ
ชอบมากเพราะคุณพ่อคุณแม่คือออกกำลังกายทุกวันเขาก็จะทำตาม
อืม อืม
อย่างมีคนสงสัยว่าเรากลับมาแต่คนรู้สึกว่าเราเคยท้องหรือเปล่า เพราะดูหุ่นเราแบบ
ผอมกว่าเดิม
ก็หนึ่งคือเลี้ยงลูกเองนะคะมันก็จะผอมเร็ว
อืม
นี่คือเคล็ดลับเลย
อืม
พอแบบมันเหนื่อยแล้วเราก็ไม่ได้ทานเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะลงมาโดยปริยายลงมามากกว่าปกติด้วย
อืม
ตอนนี้น้องโนล่ากี่
สองค่ะ
มีแผนคนต่อไป
อืมยัง
หรือจะคนเดียว
<chuckles> คนเดียวก่อน <chuckles>
<chuckles> ไม่ถึง
ยังไม่ได้มีความคิดอะค่ะว่าจะสอง
อืมอย่างพี่มิกกี้ว่าไงบ้างคะเขาตื้อไหม
ไม่มีตื๊อ <laughs> เพราะเขาเห็นเจนเหนื่อยมาก
<laughs>
เออ
เออ
อะอย่างตอนเรากลับมารับเล่นละครเนี่ยเขาว่ายังไงไหมแบบเขาอยากให้มาหรือไม่มา
เจนเขาตามใจเจนค่ะคือแบบเจนอยากจะทำงานหรือเจนไม่อยากหรืออะไรยังไงคือเขาก็ตามใจเจน
อืมอืมอ่ะพี่เจนนี่ถามถึงเรื่องที่ไปเหมือนแบบแจ้งความอะไรเงี้ย
ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่ค่ะ
อืม
กี่ราย
เยอะเหมือนกันค่ะ
อืม
เกิน10
น่าจะประมาณแถวๆนั้น
อืมจริงๆหลักๆมันมีข้อความแบบที่รุนแรงแบบอุ๊ยจนเรารับไม่ได้อะไร
ที่เรารับไม่ได้
อืมจริงๆอะคือที่ผ่านมาคือจริงๆเจนก็จะมีอะไรเรื่องอะไรอย่างงี้มาตลอดนะคะมันก็เป็นปกติที่แบบว่าอยู่ในวงการแล้วเราก็จะเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เจนรู้สึกว่าไม่ควรที่จะเกิดขึ้นคือเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ
อืม อืม
คือเราจะรู้สึกว่าเออเขาเป็นเด็กอะ
อืม
แล้วเขาเพิ่งเกิดมาเจนว่าอันเนี้ยมันใจร้ายเกินไปอะค่ะแล้วมันก็เป็นอะไรที่เจนเป็นแม่คน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราแบบทำหน้าที่แม่ก็คือการที่เราปกป้องลูกอะค่ะ
อืม
อืม
อย่างเบื้องต้นคือที่แจ้งความไปเป็นคดีอะไรคะหมิ่นประมาท
ตอนนี้มีหลาย
หลายประเด็นมีหลาย
คดีแต่ละคนมีหลายคดีเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เจนก็ยังไม่อยากให้รายละเอียดอะไรมากเพราะเดี๋ยวมันจะแบบ
เสียรูปคดี
ใช่
อืม
มีใครเข้ามาไกล่เกลี่ยบ้างไหมคะ
มีแบบ ติดต่อมาขอแบบขอโทษ
มีบ้างค่ะ
แล้วเรายอม
คุยกันในศาลค่ะ
อื
<chuckles>
มแต่ก็คือเอาเรื่องแบบให้ถึงที่สุดเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าตัวเจนนี่เองเจนนี่อย่างที่บอกอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราปล่อยผ่านได้แต่เรื่องลูกคือเจนนี่ไม่ยอม
อืม
อืมเพราะว่าพ่อสามีก็ไม่ยอมเหมือนกัน
มี
โอ้โฮคุณปู่คุณย่านี่คือที่สุดค่ะ
อืม
มีการเรียกค่าเสียหายอะไรไหม
เจนนี่ว่าให้เป็นไปตามในรูปแบบคดีดีกว่าทำผิดยังไงก็คือได้รับโทษแบบนั้นจริง
อืม
พอเราได้เข้าไปแจ้งความแล้วยังมีคนอื่นทำแบบนี้อีกไหม
ๆไม่มีเลย
<laughs> เงียบเงียบ
ไม่มีเลยหายเงียบเลย
เออ
อ๋อรวมทั้งแบบกับเราด้วยกับ
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆมันก็มีแค่ไม่กี่คน
บอกได้ไหมครับ มูลค่าสูงสุดที่เราจะเรียกเก็บเขาเท่าไหร่ประมาณนี้
อันนี้มันอยู่ที่มูลค่าทางใจมากกว่า
อา
เออ มันแบบมันไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยต้องจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้มันไม่ใช่อ่ะเจนเป็นแม่อะเจนรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เจนทำคือหน้าที่แม่คนหนึ่งทำเพื่อลูก
อืม อืม
เราไม่อยากให้ใครมารังแกลูกอ่ะ
อืมหลังจากนี้เรามีโอกาสได้เจอกันแบบอาจจะเจอกันที่ศาลหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะกับทางคู่กรณี
ก็ต้องดูอะค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ก็น่าจะจบภายในเร็วๆนี้
โอเค
อ่ะรับเรื่องนี้แล้วจะมีเรื่องอื่นต่อเลยนะ
พี่ตี
ยังไม่เปิดกล้องเลย
ยังไม่เปิดเลย
จริงๆเจนกดดันมากับการกลับมาแล้วจะต้องมานั่งอ่ะเป็นนางเป็นพระดัน
เป็นนางเอก
เองดัน
เป็นเจดันเจดัน
เจนยินดีค่ะ เพราะว่าจริงๆ คือเจนก็แบบอยู่ในวงการมาระยะหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตามเวลาค่ะ
เขินไหมน้องชมว่าพี่หน้าเด็กมาก
เฮ้ย ก็ขอบคุณค่ะ แต่ก็รู้สึกเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
มีความกังวลเรื่องกับน้องมาเห็นน้องเขาเล่นมาแล้วเป็นไงบ้าง
กังวลเพราะน้องแฟนคลับเยอะ
เออ เออ
<laughs> เยอะจริง
หวั่นใจในเรื่อง love scene ไหม
ๆ เป็นแม่เราต้องหวั่นใจไหม
อ่ะแล้วสามีเราหวั่นใจไหมว่าถ้า
อะไรนะคะ
กลับมาเล่นละครมันต้องมี love
สามียอมไหม
scene อย่างเงี้ย
ไม่คือเราก็รู้ไงว่าประมาณไหน แล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าเออเจนมีครอบครัวแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็คือละครนะคะ
มีเยอะไหมคะ love scene เยอะ
ไม่ช่องไม่เยอะหรอก
เออ
<laughs> พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ช่องสาม
แต่พี่ไก่เขาชอบไม่สมจริงนะ
อะไรนะ
พี่ไก่ชอบไม่สมจริง
ยังไงช่องก็มี limit
<laughs> ใหญ่กว่า
โอเคไหม
เอออ่ะโอเคขอบคุณ